ตอนนี้พาขึ้นมาชมเรือนอีกเรือนหนึ่งนะคะ ข้างบนนี้จะมีเรือนชวนชมนะคะ ส่วนอีกเรือนหนึ่งก็คือเรือนมาลัยนะคะ ลานบริเวณ หน้าเรือนที่ถ้าโบราณเราก็จะเรียกว่านอกชานเนี่ยนะคะ ตรงนี้เจ้าของตั้งชื่อไว้ว่าลานพยุง เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในเรือนชวนชมนะคะ ว่าในเรือนชวนชมเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เรามาดูอีกเรือนหนึ่งก่อน อีกเรือนหนึ่งก็คือ เรือนมะลินะคะ เรือนมะลินี่ปิดอยู่ ทั้งหมดเนี่ย เป็นที่พักได้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะมาพัก เป็นรายเดือนก็ได้ นี่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ จะสังเกตว่าเจ้าของเนี่ยชอบสะสมของเก่าของโบราณนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ของเจ้าของก็จะมีของโบราณมากมาย เนี่ยก็จะเป็นมุมสงบ สบายๆนะคะสำหรับการจะมาพักผ่อน ตรงนี้เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ใกล้ๆเนี่ยก็จะเป็น วัดตะเคียน ก็จะมีตลาดนัด ที่มีชื่อนะคะ เสาร์อาทิตย์
นะครับขณะนี้ตลาด
อาหารการกินการเดินทางสะดวกค่ะ
นะครับเพื่อนๆเชิญได้เลยครับ เป็นทีมก็ได้นะครับหรือคู่หรือเดี่ยวก็ได้เชิญได้เลยครับ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู เรือนชวนชมนะคะ นี่นะคะ เรือนชวนชม นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ห้องพักในเรือนชวนชม นะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการ จัดงานมงคลสมรสเลยค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวส่งตัว
ลำดับต่อไปนะครับ
ที่นี่ก็ได้นะคะ
ผู้เล่นที่อาวุโส
เป็นที่พักของแขกที่มาจากต่างจังหวัดก็ได้
เรียนพี่น้อง
นี่เป็นห้องน้ำนะคะ
ขึ้นมาได้เลยนะครับ
ห้องน้ำก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะ open air นิดๆค่ะ นะคะ open air นิดๆนะคะ จะสังเกตว่าทุกอย่างก็จะ เป็นไทยๆนะคะ
โอ้ห้องเจ้าสาวสวยจังเลย ฉี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ไปดูน้ำ แต่อันนี้คงไม่ใช่ห้องส่งตัวนะคะ คงไม่ใช่ห้องส่งตัวห้องส่งตัวน่าจะอยู่โซนด้านนู้น โซนด้านสระว่ายน้ำเนี่ยค่ะ นะคะตรงนี้ก็ลมเย็นมากเลย เนี่ยร่มรื่นค่ะร่มรื่นมาก ร่มรื่นมากค่ะ ก็จะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะคะมีมุมให้ถ่ายรูปมากมาย
สลิดดอกหันมาทางนี้หน่อยสลิดดอก
นี่ก็เป็น เพื่อนๆของยูทูบเบอร์นะคะเรามากันที่นี่บ่อยมาทุกทีเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปกันสนุกสนานค่ะไม่เคยเบื่อ ที่นี่ไม่เคยเบื่อในการถ่ายรูปนะคะจะมีมุมสวยๆให้ตลอด จากตรงนี้ มองลงไป ก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำ ขึ้นมาอีกก็จะเป็นห้องพักอีกเหมือนกันค่ะ เจ้าของเคยบอกมาครั้งหนึ่งว่ามีห้องพักทั้งหมดจำนวนกี่ห้องแต่ก็ลืมไปละ นะคะเดี๋ยวได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุ้มนครอินทร์ยังไงเนี่ย ก็จะนำมาบอกกล่าวกันนะคะ นะคะ บริเวณที่เห็นข้างล่างเนี่ยนะคะบริเวณนั้นเราก็สามารถที่จะจัดเป็นที่ สู่ขอเป็นที่ หลังน้ำสังอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้นะคะ มันมีหลายห้องมีหลายมุม ขึ้นอยู่กับว่า เจ้าภาพ จะชอบ ทำอะไรตรงไหนนะคะทางคุ้มนครอินทร์เนี่ยก็จะเนรมิตให้ได้ นะคะออกจะมืดๆหน่อย
ขออนุญาตให้ท่านผู้ใหญ่นะครับ
นะคะ เนี่ยค่ะ
ร่วมสนทนา เชิญครับ
นี่ก็ข้างล่างก็ยังมีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่นะคะ เพื่อนเพื่อน
ไม่นี่เขาปูไว้เดิมนี่ยังมีฝุ่นเพียบเลยที่พ่อคุณเตีย
เพื่อนเพื่อน อันนี้เป็น YouTube ช่อง PJ Channel นะคะ
เพื่อนๆเดี๋ยวไปก่อนมันติดอยู่ในกระจก เองอยู่ฝั่งนู้นหรือเขาจะอยู่ฝั่งนี้
ดูสิ ไม่มีใครสนใจเลยค่ะ ทุกคนสนใจอยู่กับการถ่ายรูป โอ้มีความรู้สึกอยากขอแตงมาอยู่ตรงนี้เพื่อเขียนหนังสือจังเลย ตรงนี้ลมเย็นๆเนี่ยนะนั่งเขียนตรงนี้ได้สบายเลย
จ้าเดี๋ยวสนิทดกอยู่เหมือนกันอยู่
ขอจบตอนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ